พูดถึงด็อกเตอร์แล้วงั้นก็ไปเลยดีกว่า
เออ
ได้ค่ะ
เราจะด็อกเตอร์จริงๆเหรอ
ไม่จริงค่ะ
มีความคิดที่จะแบบเออมีความคิดที่ยังอยากจะไป
พูดพูดไปงั้นแหละ
จะเรียนต่อไหม
ถึงจุดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือฟินเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ
ทั้งตรีทั้งโทให้คุณแม่ก็คือฟินแล้วค่ะ
เออ
อืม
ด็อกเตอร์ก็เดี๋ยว
ไม่มีแวบมาหน่อยเหรอเออ
คุณแม่ไม่มีแบบว่าเอาเอาให้แม่อีกสักใบนะลูก
ไม่ไม่มีแล้วค่ะ ไม่มี
แต่พี่เต๋อบอกว่าเบรกได้แล้วเพราะว่าอยากขอแต่งงาน
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่พี่เต๋อเหรอคะนี่อันนี้พี่เต๋อเลยหรือพี่หนุ่มคะ
เออแล้วสรุป
ขอหนูได้นะ
แล้วสรุปของขวัญจากพี่เต๋อ รู้ยังว่าจะได้อะไร
ก็หนูบอกแล้วไงว่าระวังจะโดนเซอร์ไพรส์
อ่า
อืม
เซอร์ไพรส์กว่าเลยไง
เซอร์ไพรส์เราหรือ
ก็คือไม่มีเลย
ก็คือไม่มี
ใช่ค่ะ
ดูเขาหลุด
คือพี่เต๋อไม่ให้อะไรเลยเหรอไม่
ก็มีค่ะกุ๊บกิ๊บมีดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ที่ช่อใหญ่ๆอ่ะ
ก็ก็มีค่ะช่อใหญ่ช่อใหญ่ช่อใหญ่อยู่ค่ะ แต่ก็โดนโดนเซอร์ไพรส์นิดนึงเซอร์ไพรส์กว่า
เออหรือว่าเซอร์ไพรส์อะไรมันมีอะไรหลุดมาแล้วว่า
เซอร์ไพรส์กว่าคือไม่มีไง
อ๋อ
คือไม่มีเอาคิดว่า
เออนึกว่าเขาแบบซ่อนหงซ่อนแหวนในดอกไม้หรือเปล่า
เออเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย คนหรือยังคนดีหรือยัง
คนหรือยังคะ
เดี๋ยววันนี้กลับไปนะจับดอกไม้เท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 เขย่าเขย่าเลย
เออ
ไม่มีอะไรเลย <laughs> ค่ะก็ไม่คาดหวังค่ะ แค่มาด้วยมีความสุขแล้วค่ะ
อืม เรียกว่าความรักก็แบบว่าลงตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ดีค่ะ เรื่อยๆเลยค่ะ ก็ happy
เออพี่น้อง
happy
แล้วเรียนจบแล้วมันจะไปอีกขั้นหนึ่งได้หรือยังใหม่หมายถึงกับพี่เต๋ออะ
ใช่
อ๋อเรียนเรียนจบก็ก็ก็ทำงานค่ะ เรียนจบก็เลยต้องทำงาน ทำงานก่อนค่ะ แล้วค่อยว่ากัน
ใหม่ทำงานมาตั้งนานแล้วนะลูก
ใช่สิบกว่าปีแล้วว่ะ
เออ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำต่อไปเรื่อย
เอาดีๆมองมองถึงขั้นนั้นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณคุณโฟกัสแล้วนะจริงๆเอาจริงๆตอนเนี้ย
ๆคือตอนนี้โฟกัสแค่ว่าถ้าเรายังทำงานได้อยู่เราทำไปก่อนเอ่อเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
คุณมองคุณแม่ไม่ได้แบบว่าเร่งๆอะไรบ้างหรอ
ไม่เร่งเลยค่ะคุณแม่นี่แบบ
มีถามบ้างไหม
happy มากอยากให้ทำงาน <laughs> อยากทำงานเยอะๆค่ะ
อย่างอย่างล่าสุดละครหลายคนก็จับตามองไอ้ที่มารีรันทั้งวันทองแล้วก็นางชฎาคือเรตติ้งดีมาก
เออ
ขอบคุณค่ะโอ้โห
เออ
rerun กระหน่ำมากเลย จุใจค่ะ ก็ถ้าใครที่คิดถึงใหม่ตอนนี้ก็ดู rerun ไปก่อนค่ะ ใช่ บางทีใหม่ก็ยังคิดถึงงานเก่าๆตัวเองแล้วแบบ เออ ก็นั่งดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนางชฎานี่หลายปีมากๆแล้วอะค่ะ
จนมันมีข่าวลือออกมาว่านางเอกที่ทำเรตติ้งที่แบบละคร rerun สูงอ่ะจะกลับไปร่วมงานกับค่ายเดิมหลายคนมองเป็นใหม่
เออพุ่ง เออ
จริงเหรอ
กลับกลับบ้านเก่าอะไรเงี้ยจะมีโอกาสไปไหม
อ๋อที่จริงก็เป็นโอ้โห
มีโอกาสไปร่วมงานกับบ้านเก่า
ดีใจนะคะ ถ้ามีแต่ว่าไม่มีทาบทามมาเลยค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็ หลายโปรเจกต์อยู่ค่ะ ที่กำลังจะเปิดปลายปี
เป็นโปรเจกต์อะไรบ้างใหม่ปลายปีพอเปิดเผยแล้ว
ปลายปีเป็นเซอร์ไพรส์
เป็นหนัง
แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนได้รู้กันแน่นอนนะคะแต่ว่าคงขอให้มันเป็นอะไรที่ลงตัวกันมากกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ย
มันเป็นหนังละครหรือเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไร
มีละครแล้วก็มีอะไรที่ไม่ใช่ละครอะไรเงี้ยค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ใช่ค่ะแต่ก็เป็นเกี่ยวกับการแสดงนั่นแหละค่ะอืม
เอ๊ะคืออะไร
แต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คือไม่เคยเห็นใหม่ใน
ในลุคนี้เหรอในแบบนี้
นี้แน่นอน
จ้ะ
จ้ะ
ถือว่าใหม่ถือว่าใหม่สำหรับใหม่ไหม
ก็ใหม่สำหรับใหม่ด้วยแล้วก็น่าจะใหม่กับเราแฟนคลับด้วยค่ะถ้าทุกอย่างมันลงตัวเป๊ะๆนะคะก็จะแบบใหม่มาก
ไม่ทำทุกอย่างในวงการมาหมดแล้วนะไม่มีอะไรเหลือในศาสตร์ไหนเหลือให้ไม่ทำแล้วนะ
ๆโอ้นั่นสิ
ครบแล้วนะ
น่า
มันจะมีอะไรที่ใหม่ขนาดกว่านี้อีกเหรอใหม่
ก็ใหม่ดาวิกาไงคะ
อ่า
อ่า
ใหม่สุดละ <laughs> เป็นตัวเองแล้วกัน
ยังยังมีอะไรที่ใหม่อยากจะแบบ
อยากทำอยากอะไรอย่างเงี้ย
request อยากทำไหม
ใหม่อยากเป็นนักแสดงที่ดีก่อนอ่ะหมายถึงว่าอยากแบบ ทำอะไรออกมาที่แบบทุกคนดูแล้วชอบอีกอะไรเงี้ยค่ะอยากอยากมีอย่างนั้นอีกอยากให้แบบ แฟนๆได้ดูผลงานที่แบบเราตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะอืม
ต้องอาจจะเป็น
เอาใหม่ใหม่ล่าสุดพี่ขอย้อนกลับไปไอชุดตะเบงมารอ่ะ
จ้ะ
คาดคาด
เออ ค่อนข้างกระแสแบบ
ใช่มันมันคือเสื้อนะคะไม่ใช่ที่คาดผม
<laughs>
เออหลายคนเออ
เราอ่านคอมเมนต์บ้างไหม
อ่าน
เออเป็นไงบ้าง
เออหลายคนก็เข้าไปแซวหนักหน่วงมาก
ตลก ตลกชอบสนุกดีค่ะใช่ไม่ใช่ที่คาดผมนะคะทุกคน มันเป็นเสื้อจริงๆค่ะใช่
แต่แต่แบบคนก็ค่อนข้างแบบเป็นห่วงว่าแบบกลัวใหม่แบบโรคข้างผอมอะไรเงี้ย
อืมใช
ใหม่เห็นใช่ไหม
่แต่ว่า มีบางคนก็แบบชอบแล้วก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่แบบบอกทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูแบบ ยังกินข้าวอยู่ไม่คลั่งแน่นอนค่ะไม่คลั่งผอมแน่นอนค่ะยัง enjoy
คือสุขภาพดีแน่นอนใหม่ไม่ได้แบบว่า
ใช่ค่ะเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาโอเคค่ะ
เราอย่างอย่างพี่เต๋อเขาเขาเป็นห่วงเขาเคยทักเราบ้างไหมว่าเออใหม่ดูผอม
พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใหม่เพิ่งถามเขาไปเองบอกว่า พี่เต๋อเป็นคนที่แบบถ้าถามเขาจะบอกใหม่ไม่ได้ผอมอ่ะเพราะเขาอยู่กับเราบ่อยๆเขาใช้ชีวิตเขาเห็นเรา enjoy eating อะไรเขาก็จะแบบเฉยๆเขาเห็นเราเขาก็จะแบบ ก็ไม่ได้ไม่ได้แปลกตาอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถ้าคนอื่นเห็นในในรูปบางรูปมันก็เลยอาจจะดูผอม
แล้วทำไมตอนนั้นใหม่ถึงถามพี่เต๋อไปอ่ะคือแบบเราก็
ไม่อยากรู้เพราะว่าแบบมีคนแบบคอมเมนต์เยอะใหม่ก็เลยบอกพี่หนูถามหน่อยสิอะไรเงี้ย
อยากรู้ feedback จากคนใกล้ตัว
ใช่แบบพี่หนูถามหน่อยแม่หนูถามหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเขารอบข้างยังโอเคอยู่ก็ โอเค
แต่เราก็ happy กับที่เราเป็นอยู่
ขึ้นขึ้นลงลง happy <laughs> บางวันก็ขึ้นบางวันก็ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นใหม่เคยไปออกรายการว่าแบบว่าเวลาใหม่จะไม่ชั่งน้ำหนักแต่ว่าจะใช้การใส่ชุดเดิม
ใช่ ดาวิจะไม่ชั่งน้ำหนักเลยทุกคนแบบ
จะไม่ดูตัวเลข
ไม่ได้เลยอะไม่ได้เลยใช่
คือถ้ามันขึ้นมาแล้วไงตึกคือตกใจ
ก็เราเราไม่อยากให้แบบ ตัวเลขมามามา
มากดดันเรา
มาทำให้อารมณ์เราแปรปรวนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเอาเป็นแบบ เออใส่ชุดชุดยังใส่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราโอเค
ชุดยังที่ยังใส่ได้คือชุดสมัยไหนก่อนดีกว่า
สามขวบ
เออมีชุดไหนอย่างบางคนต้องใส่กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย
เออที่ที่ที่ ที่ใช้เป็นมาตรฐานเลยว่าเออต้องใส่
ชุดเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กางเกงยีนทุกวันนี้แหละค่ะใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ